อ่ะ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เมเกม Channel คนเดิม วันนี้จะมาเล่นเกมนะครับหนอน ดึกเดือย เราอย่าพูดมากทำเพลง อย่า ช้าๆดีรอใส่ชื่อเลยครับ K F C อ้าวเฮ้ย K F C ไก่ เคยกินเปล่า K F C P P V P อ่ะ P V P ใช่เปล่า ไม่ครับ เล่นเลยครับ เฮ้ย รู้สึกแหลกๆนิดนึงครับ โคตรจะแหลกเลย โอ้โห ยักษ์ ยักษ์ มานี่ยักษ์ ไอ้ยักษ์ โห มันใหญ่ มันก็แหลก ตัดหน้า ตัดหน้า ทำอะไรกู เล่นผิดแล้ว เล่น เอาใหม่ มันล้อมเราอะครับ มันล้อมเราอะ มันล้อมผมยอมไม่ได้ อันนี้รู้สึกแหลกมากเลยนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ เราก็กินไปเรื่อยนะครับ โอ้ยตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ นอน นอน เอ้า เอ้า มันโง่ใช่ปะเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ ชุมนุมไปตรงนี้เนี่ย เอ้า ตายเยอะกระจัง เอ้า เอ้า ตายกันซะ แรม เสร็จแล้ว เสร็จผมไหมครับ ผมไม่กินเลยครับ สุดยอดเลยครับ ผมนี่หนีเลยครับ กินแล้วเสร็จแล้วหนีครับ กินเสร็จแล้วหนี หนี ชนกับตัวใหญ่ เย็ด หลบได้ หลบก่อน หลบก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมาสู้ทีหลังครับ เดี๋ยว ไอ้ขาว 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 เอ้ย อ้าว โอ้โห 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 อ่ะ อาจจะ โอ้โห ซับ โอ้ย ไม่น่าตายเลย เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอามาเกิดงี้ เราต้องไปแถวกลางๆนะครับ มันจะสู้กันนะแถวกลางๆ ตัดหน้า เอา แดงขาว ไอ้แดงขาว ตัวมันใหญ่เว้ย โห 18 บวกก็มีเว้ยชื่อ เย็ดแค่ เย็ดแค่ เกือบ เกือบ เราเป็นสีลุงครับ สีลุง นี่เอาเอ้ย เกือบตายแล้วเมื่อกี้มันเกือบสลายแล้ว ถ้าฆ่ามันได้นะมันจะ ดีมาก อี KFC มาหาแล้ว ไก่ ไก่ไก่ วิ่งกันตัวเหลือน้อยแล้วครับต้องกินก่อน กินกินกิน คืออะไรไม่รู้ กินหมดครับ ถ้าเสียงผมเบาขออภัยด้วยนะ บอดี้ไม่ ดีดีนี่ค่าหนึ่งตัวแล้ว KFC ครับไก่ ไก่พรีเมียม เราจะไปแถวกลางๆกันนะครับ ตรงนั้น ตรงนั้น มันคนมันจะเยอะสู้กันเยอะครับแล้วมันอาหารก็จะเยอะด้วย ปึ๊บ ยาวครึ่ง หัวอันดับ237โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย ไอ้แค่สีแดงเหรอสีแดงเหรอสีแดงเหรอ สองตัวโอ้ยมีสองตัววะอ๋อสองตัวเดียวนี่หว่า สู้กับผมปะละไอ้ โอ้โหสามกัน รวดเลยทีเดียว ต้องเขียนอย่างนี้ เพิ่งคิดได้นะ เขียนผิดเขียนผิด ฟ้าหรือเขียววะ ฟ้าหรือเขียว เขียวอ่อนปะ ไม่ใช่ ไก่มาฮะ โอ้แหลกมาก ไม่ไหวไม่ไหว ต้องสู้ ไก่ต้องสู้ ไอแดง ไอแดง วิ่งไม่ถึงหมดก่อน จะฆ่ากลัวแล้ว ยากเว้ย ยากไป ไปข้างล่างดีกว่า มีเศษหลงเหลือ ผมก็กินครับ สำคัญสำคัญ เป็นไรปะ มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วออกมาแล้ว อ้าว อะไรของมึงเนี่ย แหม ให้ตายสิ ไปไหนหัวไปไหนจะไปไหนเอ้ย ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้ เอาไหม อี ไม่ตัวใหญ่เขาสักทีเลย ต้องให้ติดอันดับแล้ววะเนี่ย เอามีเศษหลงเหลือ นี่ตัดหน้า ไก่ ไก่ ไก่ตัดหน้าไก่บิน ตัดหน้าโอ้ได้ไงวะ อย่ามายุ่งกับไก่นะครับ KFC ครับ ได้ เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่น KFC VIP นะเว้ย โอ้ยแหลกแหลก แหลกซะเหลือเกิน เฮ้ยแดงไอ้แดง ทำอะไรจ๊ะไอ้หนอนน้อย บื้บนี่ไงรังแกทั้งหนอนน้อย เขียว นอนชาเขียว โอ้ยมันโอ้ยมันลุม มันวงกลมมันรัดแล้ว มันน่าไหมนะ อ้าวเห็นพอดีเห็นพอดี มาแรงแซงทางโค้ง เอ้ยเกือบแล้วโอ้โหเมื่อกี้ผมเกือบตาย สีแดงมันน่ารักมากเลยบอกตรง 2,000 กว่าแล้ว นี่ไงเล่นกับใครไม่เล่นแล้วกับไก่ ให้มันรู้ซะบ้างว่า ไก่ ไก่ VIP นะเว้ย เอ๊ะ หลายตัว อุ้ย ได้ละ เริ่มต้น หลังจากที่ มั่วมาสมมานาน คนที่51 5,000แล้ว โห เหลือเยอะเลย กว่าจะติดอันดับ 7K มึงรัดเขาได้ไงกูก็รัดมึงบ้าง ปล่อยมันอะ What the fuck เฮ้ย เอาละครับ <laughs> ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็มาเล่นใหม่ให้ดู คือ มันนี่กากไปหน่อยมันไม่ขึ้น เดี๋ยวลองใหม่นะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่